ก่อนปู่จะตายปู่ขอเรื่องหนึ่งติดตาม G สามหกเก้าใช่ไหมล่ะเฮ้ยดันรู้ทันอีกแต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดเหมือนกันไอ้เรื่องที่ว่าจะให้ผมไปหาผัวน่ะเหรอเฮ้ยพอได้แล้วนะปู่ไม่ใช่แนวผมเฮ้ยชายได้ชายคือยอดชายต่างหากเล่าเฮ้ยไม่คุยด้วยแล้วเฮ้ยงอนไอ้บ้าเอ้ยหลับดีกว่าเฮ้ยรู้สึกเพลียๆเอออ่ะ หืม เออ ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรคะมีอะไรเหรอคะ
คือว่าปู่ผมนอนไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
ฮะอะไรนะนานขนาดนั้นตายแล้วค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ยินดีเฮียอะไรวะ
อ๋อพูดผิดแสดงความเสียใจต่างหากฉันมาที่นี่เพื่อมาหานายเพื่อตามหาสิ่งนี้หำของราชาคำสาปสุคุนะอุ้ยตายแล้วมันคือหำหรือเนี่ยเฮ้ยเล็กจังเลยนั่นสินะอยู่ไหนเนื้อแต่จะว่าไปหรือว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้หาผัวตามที่ปู่บอกแล้วเนี่ยแบบนี้ต้องถ่วงเวลาซะแล้ว เออเออไม่เคยเห็นว่ะเฮ้ยไอหัวชมพูอย่ามาขี้จู้เบเบ้นะไอ้เจ้าสิ่งนั้นคือหำของราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะซึ่งมันถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในที่ต่างๆนายน่ะส่งมาเลยมาอย่างนั้นแล้วก็เพื่อนของนายเพื่อนของนายจะถูกยัดจนตายอย่ามาแตะอ่างกันนะแต่จะว่าไปแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าอะไรอ๋ออ๋อรู้สึกว่าจะอยู่ในกระเป๋ากางเกงนะลองล้วงดูสิเออเออก็ได้ เออเออคือว่ายูจิทำไมมันถึงใหญ่อย่างแบบนี้เนี่ยเออของสุคุนะมันไม่ใหญ่แบบนี้เนี่ยก็นั่นมันของสุคุนะแต่นี่มันของฉันถ้านายปล่อยแล้วก็มันจะกัดนายนะห้ามปล่อยเด็ดขาดถ้ามันจะกัดฉันแล้วก็ฉันขอกัดมันก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ เออ วัตถุต้องสาประดับพิเศษหำของเรียวเมนสุคุนะหายไปแล้วตอบมาเลยมันอยู่ไหนอยู่กับรุ่นพี่โน้น แบบนี้ซวยแน่ไอ้เจ้าน้อยแบบนั้นไม่น่ามีพิษภัยนะเออแบบนี้มันซวยขนาดแท้เลย พวกรุ่นพี่ของนายโดนตุ๋ยจนตายแน่
เออ
อุ้ยตายอยู่ไหนจ๊ะ
สวยแล้ว
ออกมาได้แล้วนะจ๊ะเบเบ้ แล้วก็อย่าลืมติดตาม G สามหกเก้านะ
เออเอ้ยรอดไปที
อุ้ยตายอยู่ตรงนี้เองเหรอ
อ่ะอย่ามาเตะกันนะไซ
เฮ้ยลูกพ่อเอ๋ยวันนี้มีซอยจุให้กินกินเลยเนอะ ไอ้เจ้านี่อย่างนั้นเหรอเนี่ยคือหอสระอำของราชาคำสาปเรียวเมนสกุนะอืมใหญ่กว่าที่คิดอีกแฮะแถมมีกลิ่นตุๆด้วยเฮ้ยฉันว่านายน่ะเก็บเอาไว้ดีกว่านะเมกุมิเออเออข้างบน เอ้ยหนุ่มๆอัญเชิญ สมบัติเทวะ
นายน่ะสู้มันไม่ได้หรอกนายคิดว่านายเป็นพระเอกหรือยังไงฮะ
ก็กูนี่แหละพระเอก งาม เออ อืม <laughs> อีเกิงจะเป็นงามอีหลี นี่มันโคตรสุดยอดเลยแม่ยิ่งเด็กน้อยผู้ชายเยอะแยะมากมายบ่อึดบ่อยากแนวนี้กูจะจับพวกมันมาเฮ็ดซอยจุทั้งหมดเลย <laughs> นี่มันหมายความว่าจังไดเหรอก็มันคือร่างกายของกูไอ้คำสาปอีสานเป็นหยังบักเด็กน้อยนี่มันสามารถควบคุมร่างกายได้ แบบนี้เราไม่ไหวแน่ถ้างั้นแล้วก็อัญเชิญสมบัติเทวะ
เมกุมิคุง
ฮะเออเออนี่มันอาจารย์โกโจนี่
ว่าไงสวัสดีฮาฟูเมกุมิคุงเนี่ยสภาพน่ะดูไม่ได้เลยเนอะ
เออคือว่าอาจารย์มึงเปลี่ยนเสียงเถอะ
งั้นก็ได้ แต่จะว่าไปแล้วพ่อหนุ่มหล่อกล้ามโตคนนี้เป็นใครล่ะเนี่ย เฮ้ยกล้ามโตแล้วไอ้นั่นโตด้วยหรือเปล่า
เอออืมสิบหกนิ้วน่ะนะเออเออคืออะไรเหรอครับเนี่ยเออมันคือของขึ้นชื่อจากสมาคมอาจารย์เชื่อมจิตน้องในซึ่งสรรพคุณของมันนั้นก็คือเพิ่มขนาดน้องชายเป็นสิบเท่าเอาหนึ่งชิ้นนะครับแม่ค้า
ปิงปิงปิง
เมกุมิคุงห้ามกินนะเออเออเอ้ยอยู่ดีๆกางเกงในก็รัดไข่ต้องขยับซะหน่อยแล้วแต่จะว่าไปนะเมกุมิคุง
ระวัง
อย่าไปทำแบบนี้ให้ใครเห็น เออเออเออ เออหาปาติโทผู้สาวสง่ามแท้จะทำอะไรลูกศิษย์ฉันนะฮะ
เฮ้ยตัวขัดขวางความหักเฮ้ยเอาไปกิน
ฉันจะบอกอะไรให้นะราชาคำสาปเมกุมิคุงนะเสร็จฉันไปแล้ว
เฮ้ยมึงเป็นครูไพบูลย์หรือไง
เออคือ เอ้ยบักโกโจสโตรุอย่าหวังว่ามึงสิรอดไปได้
เอานี่ไปสิแตกเถอะมึงเยี่ย
ฝีมือพ่อซ้ำนี่สิมาหักเมกุมิจังในจังไดเออฮะ <laughs> เอาละพอแค่นี้เนะอาชีพเชื่อมจิตเออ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  แหมพอหลับตาลงแล้วก็หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยกล้ามแน่นจังเลยจะทำอะไรนะเจ้าอาจารย์โรคจิตแล้วเจ้าราชาคำสาปล่ะจะทำยังไงเฮ้ยเมกุมิคุงเธอน่ะกังวลเกินไปนะเอาละถ้าคืนนี้อยากมา swinging ด้วยก็มาเลยนะเมกุมิ เออคือว่าอาจารย์โกโจทำไมมันถึงรู้สึกเจ็บๆล่ะเนี่ยก็นายโดนครั้งแรกนี่นะเดี๋ยวก็ชินเองแล้วเมื่อคืนนี้นายจำอะไรได้บ้างไหมรู้สึกว่าเอาละยูจิคุงมาเริ่มกันเลยดีกว่าหันมาเลยหันมา
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ่าไม่ครับลืมไปแล้วอย่างนี้นี่เองนายลืมไปแล้วสินะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเองเรื่องมาเริ่มต้นที่ว่า แล้วนี่กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย